อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนี่คือต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Arknights อีกรอบนะนี่ก็ เป็นตู้อะไรอ่ะเป็นตู้อะไรไม่รู้นะคะ ตู้ดักเรื่องนี้ ก็เราก็ยังไม่มีเลย3ตัว Stainless ก็ดี Horn ก็ดีเซลับเหรอเซลับก็ดีละมั้งไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็สักทองละกันหวานๆอยากได้ Stainless กับ Horn นะ Stainless เอาให้พี่ใหญ่แต่ว่าอี Horn ก็โอเคอารีนาก็เลิศอยู่ ก็มาลุ้นกันนะคะเรื่องนี้ โอ้ทอง ปาฏิหาริย์ โอ้ตัวแรก Horn
당신이 로도스 아일랜드 의 지휘 관이죠?
ไอ้เซลับกลัวเลยเชียว เรื่องนี้
신인 오퍼레이터 Saileach, 지금 차김했습니다.
ว้าย โบดอุ้ยแต่มันเร็วนะ20ทองอ๋อ ทำไมคืออยากได้ Horn กับ Stainless แต่ได้เลยได้เยเซลับโอ้โบด จบ เอ้ยมาว่า พอ
어저께
หลุดหรือเปล่า
Stainless จบ
우린 이미 몇 번이나 함 께 역 병 을 헤쳐나간 사이 인데 도
พอละเรื่องนี้ 2 ใน 3 หน้าตู้
이런 종이들로 우리 관계를 증명하는 거야?
ยี่ดีละอุ้ยอยากได้สุดละ Horn ไม่เท่าไหร่เพราะว่า Horn มีตัว5ดาวที่
이 계약서 에 사인 하면 엔진 여군의 물건들을 마 음대로 만질 수 있다 고?
มันมีเผ่าเดียวกันแล้วมันเอฟคิดได้อยู่เลย แต่ก็จะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่สแตนเลสดีใจละว้ายคุณสอนจะต้องกรีดร้อง
Stainless.
คูณ2คือคูณ2เตรียม report หรือเปล่าคูณ2อยากได้มากเรื่องนี้ ก็นะคะพูดกันตรงๆก็ปิดละตู้นี้แล้วเปิดละ40โลก็ถือว่าคุ้มอยู่เรื่องนี้ ติ้ง อุ้ยอุ้ยได้นกฮูกด้วยทำโพ เย่นะคะโอเค2ใน3ตัวโอเค Horn ช่างเถอะนะ Horn เดี๋ยวก็เจอกันยังไม่เป็นตัวคือเวลาไปดูคลิปไม่ค่อยมีใครเอา Horn ลงเท่าไหร่ฉันต้องไปเอาอุซิกุหมา กับซูซูรันอะไรพวกนั้นมากกว่า นะเลิศอะพี่ใหญ่มี Stainless ละเรื่องนี้ การันตี Horn แล้วปะกดเลยหรอมันจะมีการันตี Horn ได้ยังไง พูดกันตรงๆ ว้ายอะไรนะเปิดตามหล่อน10โลได้ Stainless ว้ายว้ายคุณสอนวีแล้วนะคะพูดกันตรงๆเรื่องนี้มีแต่คนไร้ Stainless และไอ้คนที่อยากได้จริงๆก็ไม่ได้นะคะพูดกันตรงๆโอเคก็ประมาณนี้ตู้นี้นะคะก็ใครอยากกดก็ลองกดดูเดี๋ยวตู้ต่อไปเป็นอะไรนะอีเนสหรอ อีเนสเห็นว่าเป็นตัวที่เก่งเดี๋ยวไปดูรีวิวก่อนถ้าเก่งไงก็อาจจะมีคลิปนะคะ รอชมกันเนาะโอเคไปละบ๊ายบายเจอกันนะคะทุกคนกับคลิปหน้า Arknights อุ๊ย งั้นก็กลับมาต่อเห็นเขาบอกว่าตู้นี้มันจะได้หน้าตู้แน่นอนนะคะถ้าเราออก6ดาวอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราออกอีกทองนึงเราจะได้ Horn แน่นอนนะเรื่องนี้ ก็เปิดไปเลยสิคะพูดกันตรงๆ ฉ่ำๆ
หน้าตู้หลอกนะ
นี่ไงมาละ
폭풍 공격자들
ฮอน
로도스 아일랜드에 지원하는 낙사님 께 차김을 보고드립니 다.
แทงฮอน เยปิดตู้
당신의 역량과 로도스 아일랜드 오퍼레이터.
นะคะทุกคนปิดจบ ครบ3ตัวฉ่ำๆนะหน้าตู้เสียไปทั้งหมดเท่าไหร่80โลนะคะ20 20 40เนาะเลิศเดียวก็คุ้มนะฉันว่า6ดาว3ตัวในงบ80ก็ถือว่าโอเค ก็ไปจริงๆละเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน